เหลือเชื่อแค่ใส่สิ่งนี้ดอกผลดกทันใจ มดแมลงหายดีเกินคาด รู้แล้วทำเลยจ้า
โอ้โห ทุกคนช่อดอกมะม่วงออกแล้วค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะ ป้องกันช่อดอกมะม่วงแห้งไล่เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไก่แจ้แถมสูตรนี้นะคะ
โอ้
ยังทำให้มะนาวลูกดกจนกิ่งแทบหัก ลูกดกผลใหญ่โอ้โหมะนาวแม่ก้อย
โอ้ดูสะระแหน่แม่ก้อยอย่างงามเลยทุกคนฉีดพ่นเลยจ้าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะสะระแหน่นี่เทคนิคนะคะเพื่อนๆเด็ดยอดนะคะแล้วไปปลูกใหม่หรือจะเด็ดยอดไปกินนะอย่าปล่อยให้เขายาวเกินไปนะคะสะระแหน่แม่ก้อยงามมาก
หลายท่านไม่รู้แค่ฝังสิ่งนี้ลงไปในดินค่ะ แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่าง ต้นแห้งเหี่ยวโทรมพริกไม่งามพริกไม่ดกเลยค่ะแม่ก้อย ฝังสิ่งนี้ลงไปเลยค่ะกันเชื้อโรคเชื้อราเร่งการแตกรากฝอยเร่งใบเร่งยอดโอ้โห
ป้อง โอ้โห
ดูพริกแม่ก้อยพริกดกเกินคาดค่ะพริกดกจนกิ่งแทบหักติดดอกดีเต็มต้นผลดกลูกใหญ่เพิ่งรู้เขาใช้สิ่งนี้กันจ้า อุ้ยดกมาก
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุด ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลแก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างมดแมลงเยอะค่ะแม่เพลี้ยก็เยอะทำสูตรนี้เลยจ้าเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เป็นกระเทียมเลยนะคะ ในกระเทียมนะคะ มีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะ และยังมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอย่างง่ายๆค่ะถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดี ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะยาพารานะคะไข่หนึ่งฟองค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ เปลือกไข่ค่ะตามมาให้ละเอียดนะคะ และผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเลย น้ำสะอาดมาเลยนะคะ1 ลิตรหรือ2 ลิตรนะคะเดี๋ยวใส่สิ่งนี้เลยค่ะ มดแมลงเยอะมากๆ ต้นไม้ไม่งามมีอาการปลายใบไหม้ต้นโทรมไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะ สิ่งนี้เลยค่ะ เป็นยาพารานะคะยาพารามาเลยค่ะ ใส่ไปในถุงเลยค่ะเพื่อนๆทำให้ต้นไม้ที่โทรมๆกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะ เร่งรากกันอย่างง่าย ๆนะคะจากเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่มารบกวนต้นไม้พืชผักได้ด้วย ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยค่ะนี่โอเคเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเตรียมน้ำสะอาดมาเลยค่ะ ยาพารามาแล้วค่ะเพื่อนๆเทใส่ ในน้ำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ง่ายที่สุดค่ะ พืชงามด้วยเป็นปุ๋ยด้วย กำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติด้วย แก้อาการใบช้ำใบเน่าพริกใบหงิกใบงอต้นโทรมไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะ หรือติดดอกแล้วดอกก็ร่วงค่ะ ใส่ยาพารานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะอันดับต่อไปนะคะ เป็นกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมค่ะ ทุบมาให้แหลกๆเลยนะคะหนึ่งหัวใหญ่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พืชงามสวยมีฟอสฟอรัสมีแคลเซียมอย่างง่ายๆนะคะหมักนานนะคะจะมีสารซัลเฟอร์กำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวแก้อาการพืชใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอใบโค้งงุ้มลงนะคะเพื่อนๆจ๋าเลยค่ะ แคลเซียมอย่างง่ายๆเร่งดอกเร่งผลนะคะเปลือกไข่ค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนชาเลยค่ะนี่วิตามิน B12 สูงค่ะเร่งดอกเร่งผลรักษาขั้วดอกป้องกันช่อดอกแห้งสลัดหลุดร่วงนะคะติดทั้งดอกติดทั้งผลเพียบๆเต็มต้นเร่งเขียวกันอย่างง่ายๆเลยค่ะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะต้องใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเราใส่ลงไปนะคะ1ฝาค่ะ นี้นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆดอกเพียบผลดกเต็มต้นพืชเขียวสมบูรณ์แข็งแรงนะคะเร่งใบเร่งยอดเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต1ช้อนชา ง่ายๆแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆก็สามารถนะคะไปฉีดพ่นกำจัดมดแมลงได้เลยใช้เป็นปุ๋ยได้เลยนะคะสวนไหนนะคะมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยขามาเป็นลังเลยเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะจ๊ะน้ำยาล้างจานค่ะเป็นสารจับใบ กำจัดมดหนอนแมลงอย่างง่ายๆเลยนะคะ ใส่ลงไป1ช้อนชาจ้า ก็คน ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้แบบเร่งด่วนจ้าไม่ต้องหมักทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลย เสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีใช้เลยค่ะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรนะคะเพื่อนๆใส่น้ำไปเลยนะแล้วเทสูตรนี้ใส่ลงไปค่ะอยู่ที่ประมาณนะคะ1แก้วนะคะเพื่อนๆค่ะ1แก้ว เสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนๆมาฉีดพ่นเลยพืชผักงามสวยเขียวแตกกอเก่งกำจัดมดหนอนแมลงได้ด้วยนะคะเพื่อนจ๋า ฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะโอ้โหให้เพื่อนๆดู พริกใบเขียวสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆพริกนี่โตมาประมาณคืบหนึ่งนี่เพื่อนๆเด็ดยอดเลยนะคะ น้องพริกของเราจะได้แตกกอเป็นพุ่มสวยแล้วก็ฉีดพ่นลงดินด้วยนะคะแก้อาการใบหงิกใบงอต้นเหลืองต้นโทรมไม่สวยไม่ติดดอกออกผลค่ะเพื่อนๆทำสิ่งนี้เลยเพื่อนๆนี่เพิ่งรู้ค่ะทำอย่างนี้เลยเพื่อนๆหามาเลยนะคะเป็นยาพารานะคะเพื่อนๆจ๋านี่ผลงานจากต้นโทรมๆโรคแมลงก็เยอะใบก็แหว่งใบก็จุดใบก็ช้ำนะคะเพื่อนๆจ๋า พริกค่ะเพื่อนๆจ๋าเจอเชื้อราค่ะใบก็ช้ำใบก็หงิกยอดก็เหลืองนะคะ นี่แม่ก้อยก็ใช้เม็ดนี้เลยนี่แม่ก้อยฝังไปแล้วนะคะ เราฝังเลยค่ะ ฝังยาพาราลงไปเลยนี่กระถางนี้โอ้โหจากต้นโทรมๆต้นเล็กแคะแกนนะคะไม่โตไม่แทงหลอดไม่แทงใบค่ะมาดูตัวนี้เพียบเลยแม่ก้อยก็ ฝังยาพาราลงไปเลยค่ะเพื่อนๆทำไมเพิ่งดูเขาทำกันอย่างนี้นะคะฝังลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เราฝังยังไงคะแม่ก้อยขายยาพารานี้เราจะฝังทุก15วันนะคะ หรืออย่างน้อยเดือนละครั้งนะคะ ก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ ฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ราดรดสูตรนี้ค่ะ ลงดินเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะยาพาราฝังลงไปแล้ว ทดลองทำได้เลยค่ะ ต้นโทรมๆจะกลับมาเขียวงาม ติดดอกออกผลอีกครั้ง จากต้นโทรมๆก็จะสีสวยยอดเยอะหน่อมาไวๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่พริกจากต้นเหลืองๆด่างๆ โอ้โหเห็นผลมากเพื่อนๆว่าราดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ต้นไหนโทรมๆไม่สวยนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ใบหงิกใบงอทำให้พริกดกเต็มต้นแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งได้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้เลย โอ้ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แก้พริกใบหงิกใบงอพริกใบหงิกใบงอนี่เขาเจออะไรคะแม่ก้อยขาเขาเจอเพี้ยไฟลายแดงค่ะเขาจะเป็นตัวเล็กๆซุกอยู่ใต้ใบมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะคะ ก็จะทำให้พริกหรือพืชผักของเราค่ะใบหงิกใบกูดหมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นนะคะ ทุก 2-3 วันนะคะฉีดพ่นเลยค่ะ ยาวแม่ก้อย ไม่ได้มีลูกเดียวค่ะทุกคนโอ้โหเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆ ปลูกมะเขือไม่ประสบความสำเร็จเลย ใบหงิกใบงอใบกูดนะคะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ดกงามมากๆแตกใบแตกยอดดีนี่แม่ก้อยเพื่อนๆดูอะไรเพื่อนไปสังเกตนะคะ เพื่อนท่านไหนที่ ปลูกมะกรูดนะเห็นไหมเนี่ยเป็นไข่เหลืองๆนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่นะ หนอนผีเสื้อค่ะเนี่ยเขามาไข่ไว้ ก็จะเป็นไข่เหลืองๆนี้เหนียวๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆถ้าปล่อยไว้ก็จะแบบตัวใหญ่เลยล่ะ ก็จะมากัดกินใบมะกรูดหรือใบมะนาวของเพื่อนๆค่ะ เร่งใบเร่งยอดได้เป็นอย่างดีจ้าฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ้าฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะ กระตุ้นการแตกใบแตกยอดใหม่ค่ะ ทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วน สูตรนี้พืชผักแข็งแรง เก็บกินเก็บขายแทบไม่ทันเลยค่ะไข่หนึ่งฟองมาเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เปลือกไข่ก็ขยำใส่ลงไปเลยค่ะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะแม่ก้อยมีเปลือกไข่ที่ตำนะใส่ลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะใส่ลงไปนะคะ2ฝาจ้า ต้นที่โทรมๆพริกมะเขือมะนาวปลูกมาหลายปีแล้วยังไม่ติดดอกออกผลทำแบบนี้เลยค่ะ รสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1ช้อนชาจ้า ระเบิดตาดอกตืมระเบิดรากกันอย่างง่ายๆให้เข้ากันเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะคะผักกินใบ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้ผลนะคะ เร่งเขียวพืชใบงามหวานกรอบรสชาติดีนะคะ ที่มีกระเทียมมียาพารานะคะใส่ลงไปเลย ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ตี ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆอัตราส่วนนี้เลยค่ะต่อน้ำนะคะ10 หรือ 20 ลิตรนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆ เห็นผลจริงค่ะนะคะมดหนอนแมลงเยอะนะ เพื่อนๆเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะ น้ำยาล้างจานนะ เห็นใบผักเป็นรูเจอหมัดผักกินนะคะ ทุกคน2ช้อนนะคะ ต่อน้ำ20 ลิตรค่ะเพื่อนๆจ๋า
และเราก็ใส่น้ำกระเทียมสูตรพิเศษที่ผสมยาพาราลงไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็ตักเลยราดรดต้นไม้พืชผักเลยค่ะ ผักใบเขียวแข็งแรงโตเร็ว ต้นกล้าเล็กๆก็โตเร็วค่ะ ใช้สูตรนี้เลย แก้ใบเหลืองใบจุดใบด่าง พริกงาม แตกกอเป็นพุ่มสวยราดรดเลยค่ะลูกเคียวแม่ก้อยราดรดเลยค่ะ ว้าวกุหลาบแม่ก้อยออกดอกแล้วค่ะทุกคนใช้สูตรนี้เลยนะคะ เร่งดอกได้เป็นอย่างดี เร่งใบเร่งยอดค่ะโอ้ยอดมาละราดรดเลยค่ะ มะม่วงค่ะจับผลแล้วค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย รักษาขั้วดอกเร่งดอกเร่งผลทำให้ผลดกลูกใหญ่อย่างง่ายๆจ้าโอ้เร่งใบเร่งยอดอย่างง่ายๆค่ะเพื่อนจ๋านี่จากต้นที่ไม่ยอมแทงยอดค่ะเพื่อนจ๋าใช้สูตรนี้เลยโอ้โหยอดเพียบ โอ้กล้วยไม้ค่ะออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นไปที่รากเลยค่ะโอ้โหไล่แมลงด้วยเร่งการติดดอกออกผลอย่างง่ายๆเลยจ้ะ ติดดอกแล้ว ดอกไม่แห้งสลัดหลุดร่วงนะคะฉีดพ่นเลยนี่ผลเท่าหัวแม่ขีดแล้วค่ะทุกคน รักษาขั้วดอกเลย ค่ะมะละกอดกเต็มต้นอย่างง่ายๆ ลูกดก ลูกอวบ ลูกใหญ่ติดดอกดี <laughs> ดอกไม่ร่วง ผลก็ดกเต็มต้น ปลูกมะละกอยังไม่ดกนะคะ เพื่อนดูเลยนะ ตอกตะปูด้วยเห็นไหมคะ สูงจากพื้นดินประมาณ1ไม้บรรทัดครึ่งนะคะ แล้วก็นุ่งผ้าถุงด้วยค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะ มีอากาศร้อนสลับกับหนาวนะคะทำให้มะละกอของใครยังไม่ติดผลทำแบบนี้เลยค่ะมะละกอเขาจะอุ่นๆหน่อยนะ แล้วเราก็ราดรสด้วยสูตรนี้เลยค่ะทุกคน ฮอร์โมนไข่ แบบง่ายๆแล้วราดที่หน้าดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนจ้า